สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่เอ่มต้องบอกว่าสะเทือนวงการบันเทิงไทยมากๆเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ กรณีนักร้องดังคุณเป๊กผลิตโชคไอนบุตร ถูกทำร้ายร่างกายด้วยมีดเอ่อกลางปั๊มน้ำมันเลยแถวรามคำแหงคืนวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ใช่ครับ เป็นข่าวใหญ่มาก แล้วก็เอ่อมีรายละเอียดเยอะจริง ๆ ครับ ที่ต้องมาค่อยๆดูกัน
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเนี่ยแหละค่ะว่า จริงๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โดยดูจากหลักฐานต่างๆ ที่มีนะคะ ทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดเลย
ครับ ซึ่งกล้องวงจรปิดนี่บันทึกไว้ได้เยอะมากตั้งแต่เอ่อช่วงที่คุณเป๊กดูมีพฤติกรรมแปลกๆนะครับ ไปเกาะหน้ารถกระบะ
ค่ะ เห็นภาพนั้นแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ไปจนถึงช่วงที่เกิดเหตุการณ์รุนแรงใช้มีดทำร้ายกันเลย รวมถึงพวกคำให้การต่างๆ ด้วย ข้อมูลจากตำรวจ แล้วก็มุมมองผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดที่สุดนะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
ครับผม
คำถามที่หลายคนอยากรู้มากๆเลยก็คือ หนึ่ง. ลำดับเหตุการณ์จริงๆ เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ สอง. ที่ผู้ก่อเหตุเขาอ้างว่าป้องกันตัว เอ่อ มันฟังขึ้นไหมตามกฎหมาย แล้วก็ สาม. อันนี้ประเด็นร้อนเลย
ครับ
สรุปแล้วคุณเป๊กเนี่ยแค่เมาแอลกอฮอล์หรือว่ามีเรื่องสารเสพติดด้วยหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเราจะพยายามหาคำตอบจากข้อมูลที่มีนะคะ
ได้เลยครับ งั้นเราเริ่มจากลำดับเหตุการณ์ก่อนเลยดีกว่าเนอะ
ค่ะ
ข้อมูลหลักๆ ก็มาจากกล้องวงจรปิดอย่างที่บอกกับรายงานข่าวต่างๆนะครับ คือเหตุการณ์มันเกิดคืนวันที่ สาม สิงหาคมปี หกแปด
ค่ะ ดึกๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณตีหนึ่งครึ่งที่ปั๊มบางจากซอยรามคำแหง เจ็ดสิบหก ครับ
ภาพแรก ๆ ที่ออกมาเลยคือ เห็นคุณเป๊กเดินอยู่กลางถนนคนเดียวเลย ท่าทางนี้แบบคนก็พูดกันเยอะว่าดูไม่ปกติ
ครับผม มีคำบรรยายหลากหลายมาก บางทีก็บอกคึกคักบ้างละสภาพไม่ปกติอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ มีโบกไม้โบกมือด้วย แล้วอยู่ๆก็เอ่มกระโดดขึ้นไปเกาะตรงฝากระโปรงหน้ารถกระบะเลยที่ขับมาพอดี
ใช่ครับ คนขับกระบะเขาก็คงตกใจนะ ก็เลยเลี้ยวรถเข้าปังไปจอด แล้วก็ลงมาคุย
ค่ะ ตอนแรกเหมือนจะคุยกันไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ เห็นว่าคุณเป๊กโวยวาย
ครับ ดูเหมือนจะโวยวายพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง คล้ายๆ คนเมานะครับ แต่แป๊บเดียวก็เหมือนจะรู้ตัวนะ ยกมือไหว้ขอโทษ แล้วก็เดินเข้าไปกอดคนขับกระบะเฉยเลย
อ่า จังหวะนั้นเองที่เรื่องมันเริ่มซับซ้อนขึ้น มีคนเข้ามา
ใช่ครับ คือนายชุติเทพขุนสูงเนิน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นไรเดอร์ เขาอยู่ในปั๊มตอนนั้นกับแฟนสาวเขา
ค่ะ แล้วเขาเข้ามาทำไมคะ
คำให้การแรก ๆ ของเขาคือ เขาเห็นเหตุการณ์แล้วเข้าใจผิด คิดว่าคุณเป๊กจะไปทำร้ายคนขับกระบะ ก็เลยตั้งใจจะเข้ามาห้าม เข้ามาช่วยอะไรทำนองนั้นครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วพอคุณเป๊กขอโทษคนขับกระบะเสร็จ ก็หันมาเจอคุณชุติเทพพอดี
ใช่ครับ เจอกันพอดีเลย ทีนี้จากภาพวงจรปิดเนี่ย มันดูเหมือนว่าคุณเป๊กจะเดินปรีเข้าไปหาคุณชุติเทพเลยนะ
เหมือนจะตะโกนอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เหมือนตะโกนต่อว่าอะไรสักอย่าง แล้วภาพมันก็ชัดเจนว่า คุณเป๊กเป็นฝ่ายเริ่มชกคุณชุติเทพก่อน
อ้าว คุณเป๊กเริ่มก่อนเหรอคะ
ใช่ครับ จากภาพคือเป็นแบบนั้น และก็เลยเกิดการชุลมุนชกต่อยกัน
แล้วมันไปถึงขั้นใช้มีดได้ยังไงคะเนี่ย
ครับ จุดที่มันบานปลายแล้วก็น่าตกใจมากๆ คือ จังหวะนั้นคุณชุติเทพก็ชักมีดพกสั้นออกมา มีดนี่มีรายงานว่ายาวประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ
โห ยาวเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็ใช้มีดเนี่ยตวัดฟันคุณเป๊กเข้าที่ใต้คาง แผลนี่คือยาวกว่า สิบเซนติเมตรเลยนะครับ แล้วก็มีที่หัวไหล่ซ้ายอีกแผลหนึ่ง
โอ้ย
ครับ คุณเป๊กก็ล้มลงไปเลย
โห รุนแรงมากแค่ฟันก็หนักแล้ว แต่มันไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เหมือนจะมีการทำร้ายซ้ำด้วย
ใช่ครับ หนักกว่านั้นอีก คือหลังจากคุณเป๊กล้มลงไปแล้วเนี่ย คุณชุติเทพยังตามเข้าไปเตะซ้ำอีกหลายทีเลยครับ ทั้งที่หัวที่คอที่หลัง
เตะซ้ำตอนล้มแล้วเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ เตะซ้ำเลย พร้อมกับตะโกนประมาณว่า มันต่อยผมก่อนอะไรแบบนี้ ตอนนั้นแฟนสาวเขาก็พยายามห้ามนะ แต่ก็เอาไม่อยู่จริง
ฟังแล้วน่ากลัวมากค่ะ แต่ที่แปลกใจอีกอย่างคือ โดนขนาดนั้นแล้วคุณเป๊กยังลุกขึ้นมาได้อีกเหรอคะ
ๆ ใช่ครับสักพักคุณเป๊กก็ลุกขึ้นมาได้ แต่ก็ยังอยู่ในอาการแบบโวยวายเสียงดัง แล้วก็วิ่งไล่ตามคนในปั๊มไปทั่วเลย ทั้งคุณชุติเทพ แฟนเขาพนักงานปั๊มลูกค้าคนอื่น
โห วุ่นวายไปหมดเลยนะคะ
วุ่นวายมากครับ จนกระทั่งเอ่อเจ้าหน้าที่กู้ภัย มูลนิธิสยามร่วมใจปูอินมาถึง ก็มาปฐมพยาบาลให้คุณเป๊ก แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาล
ค่ะ โรงพยาบาลนี่มีข่าวสองที่ใช่ไหมคะ เกษมราษฎร์หรือสมิติเวช
ครับ มีรายงานต่างกันนิดหน่อย แล้วหลังจากนั้นตำรวจสอนอหัวหมากก็มาถึงที่เกิดเหตุ แล้วก็คุมตัวคุณชุติเทพไปพร้อมมีดของกลาง
ค่ะ นั่นก็คือลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้น
ครับผม ชัดเจนตามภาพวงจรปิดเลยครับ
ฟังแล้วก็ยังรู้สึกตกใจนะคะ คือมันบานปลายเร็วมากจากเรื่องแค่เอ่อพฤติกรรมแปลกๆ หรือเข้าใจผิดกันนิดหน่อยกลายเป็นใช้มีดฟันกันขนาดนี้ ทีนี้ย้อนไปก่อนหน้านั้นหน่อยค่ะ สภาพของคุณเป๊กเนี่ย มีข้อมูลไหมคะว่าก่อนจะมาถึงปั๊มไปทำอะไรมา
มีครับ มีข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลย โดยเฉพาะในโซเชียลเนี่ย มีภาพช่วงค่ำวันที่ สอง สิงหา คือคืนก่อนเกิดเหตุนะครับ คุณเป๊กไปทานข้าวกับเพื่อน ๆ หรือทีมงาน
ค่ะ ร้านอาหารแถวพระรามเก้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แถวนั้น ตอนนั้นในภาพก็ยังดูปกตินะครับ ดูแฮปปี้ร้องเพลงอะไรไป แต่ก็มีรายงานเรื่องดื่มแอลกอฮอล์เหมือนกัน
ดื่มเยอะไหมคะ
รายงานบอกว่าดื่มหลายอย่างเลยครับ มีไวน์หนึ่งขวด โซจูอีกสองขวด อันนี้เหมือนจะเอามาเอง แล้วก็มีเบียร์อีกหกขวดที่เพื่อนสั่งเพิ่ม
โห หลายอย่างเหมือนกันนะคะ
ครับ เห็นว่าอยู่ที่ร้านจนเกือบตีหนึ่งเลย ก่อนจะแยกย้ายกันกลับ
ข้อมูลเรื่องดื่มหนักนี่ก็ดูจะสอดคล้องกับภาพตอนเกิดเหตุเลยนะคะ ที่หลายคนบรรยายว่าคุณเป๊กคล้ายคนเมามาก พูดไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับ สภาพไม่ปกติ บางสื่อใช้คำแรงเหมือนกันนะ ทรงเมารั่วจริง หรือเมาเสียทรงไม่เหลือสติอะไรแบบนี้
มันก็เลยเป็นคำถามใหญ่นะคะ ว่าสภาพตอนนั้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ แค่แอลกอฮอล์หรือมีอย่างอื่น
ใช่ครับ แต่ก็ต้องย้ำนิดหนึ่งว่าในช่วงแรก ๆ เลยเนี่ยคำบรรยายพวกนั้น มันก็เป็นการตีความจากภาพที่เห็น หรือจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่ามานะครับ
ค่ะ
คือมันยังไม่มีผลตรวจยืนยันทางการแพทย์ หรือจากตำรวจนะตอนนั้น ว่าระดับแอลกอฮอล์เท่าไหร่ หรือว่ามีสารอื่นปนอยู่ด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ซึ่งพฤติกรรมที่ดูผิดปกติมาก ๆ แบบนี้ ก็เลยมีผู้เชี่ยวชาญออกมาวิเคราะห์เหมือนกัน อย่างคุณหมอวิรศักดิ์สรัชชัยศรี หรือหมอหมูที่เป็นแพทย์นิติเวชมสวนะคะ ท่านก็ให้สัมภาษณ์ไว้
ครับ หมอหมูท่านก็วิเคราะห์ได้น่าสนใจนะครับ ท่านมองว่ามันมีหลายสาเหตุที่เป็นไปได้เลย ที่ทำให้คนมีพฤติกรรมแบบนั้น
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยที่คนคิดถึงกันเยอะ ก็คืออาจจะเกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆ ร่วมกับการใช้สารเสพติดบางอย่างเข้าไปด้วย
อ๋อ
ครับ ซึ่งพอสารสองอย่างนี้มันเข้าร่างกายพร้อมกันเนี่ยฤทธิ์มันจะเสริมกันรุนแรงมาก บางทีอาจจะแรงขึ้น ห้าถึงสิบ เท่าเลยก็ได้ทำให้ควบคุมตัวเองไม่ได้เลย แสดงพฤติกรรมที่ดูคลุมคลั่งออกมา
นอกเหนือเรื่องดื่มกับสารเสพติดแล้ว มีความเป็นไปได้อื่นอีกไหมคะ ที่จะทำให้คนมีพฤติกรรมดูหลุดไปขนาดนั้น
หมอหมูท่านก็เสนอว่าอาจจะมีปัจจัยอื่นอีก เช่นเอ่อคนนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตเดิมอยู่แล้วก็ได้
อย่างเช่นอะไรคะ
เช่นอาจจะเป็นโรคซึมเศร้า หรือว่าโรคอารมณ์สองขั้วที่เราเรียกว่าไบโพล่านะครับ คือมีช่วงอารมณ์ดีมากๆ สลับกับซึมเศร้า พอมีแอลกอฮอล์หรือความเครียดมากๆเข้าไปกระตุ้นเนี่ย อาการมันอาจจะกำเริบทำให้อารมณ์แปรปรวนรุนแรง ควบคุมตัวเองไม่ได้
อ๋อค่ะ
หรืออาจจะเกิดจากภาวะเครียดเฉียบพลันมากๆ ก็ส่งผลได้เหมือนกัน หรือในเคสที่เจอน้อยหน่อย แอลกอฮอล์อาจจะไปกระตุ้นอาการของโรคทางจิตเวชอย่างโรคจิตเภททำให้มีอาการหูแว่ว ประสาทหลอนไปเลยก็ได้ครับ
ฟังดูมีหลายสาเหตุมากเลยนะคะ ที่อาจจะเป็นไปได้ ซึ่งคุณหมอหมูก็เน้นใช่ไหมคะว่าสุดท้ายต้องตรวจถึงจะรู้
ถูกต้องครับ หมอหมูย้ำเลยว่าสิ่งสำคัญที่สุดในทางคดีเนี่ย คือต้องมีการตรวจเลือดเพื่อหาระดับแอลกอฮอล์แล้วก็ตรวจหาสารเสพติดด้วย รวมถึงต้องมีการประเมินสภาพจิตใจอย่างละเอียด ถึงจะหาสาเหตุจริง ๆ ได้ว่าพฤติกรรมนั้นมันเกิดจากอะไรกันแน่
ค่ะ ซึ่งผลตรวจพวกนี้ก็จะเป็นข้อมูลสำคัญในศาลต่อไปเนาะ
ใช่ครับผม
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องคดี เรื่องที่ทางคุณชุติเทพอ้างว่าป้องกันตัว อันนี้ก็เป็นประเด็นที่คนเถียงกันเยอะมาก ในทางกฎหมายจริง ๆ แล้วเรื่องนี้มองยังไงได้บ้างคะ มันเข้าข่ายป้องกันตัวได้จริงหรอ
ครับ ประเด็นป้องกันตัวนี้สำคัญแล้วก็ซับซ้อนมากครับ คือตามกฎหมายอาญา มาตรา หกสิบแปด เนี่ย การจะอ้างว่าเป็นการป้องกันตัวโดยชอบด้วยกฎหมาย คือทำไปแล้วไม่ผิดเลยเนี่ย มันมีหลักเกณฑ์ของมันอยู่
ค่ะ
อธิบายง่ายๆก็คือ หนึ่ง. ต้องมีอันตรายจากการทำผิดกฎหมายกำลังจะเกิดกับเราหรือคนอื่นจริงๆ สอง. อันตรายนั้นต้องแบบใกล้จะถึงตัวมากๆแล้ว และ สาม. อันนี้สำคัญมากคือ วิธีที่เราใช้ป้องกันตัวต้องพอสมควรแก่เหตุ
คำว่าพอสมควรแก่เหตุเนี่ยมันวัดจากอะไรคะ อย่างเคสนี้คุณเป๊กเริ่มก่อนก็จริง แต่เริ่มด้วยหมัด แต่อีกฝ่ายสวนด้วยมีดเลย แถมตอนล้มแล้วยังเตะซ้ำอีก แบบนี้เรียกว่าพอสมควรแก่เหตุไหมคะ
นี่แหละครับคือหัวใจเลย นักกฎหมายหลายท่านอย่างทนายศิรวิทย์สุขชัย หรือทนายนิด้าก็ให้ความเห็นคล้ายๆกันนะครับว่า เมื่อข้อเท็จจริงจากกล้องวงจรปิดมันชัดว่า คุณเป๊กเป็นฝ่ายเดินเข้าไปชกคุณชุติเทพก่อน ตรงเนี้ยมันทำให้คุณชุติเทพมีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวได้เบื้องต้น เพราะถือว่ามีภัยเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
แต่ว่า
แต่ว่า
คำถามคือการป้องกันตัวนั้นน่ะมันพอสมควรแก่เหตุหรือเปล่า การที่คุณชุติเทพเลือกใช้มีด ซึ่งถือเป็นอาวุธร้ายแรงเลยนะ ตอบโต้คนที่เข้ามาทำร้ายด้วยมือเปล่า ถึงแม้คนนั้นจะเมาจะก้าวร้าวก็ตามทีเถอะ ตรงนี้แหละครับ ที่กฎหมายมักจะมองว่าเป็นการกระทำที่เกินสมควรแก่เหตุไปแล้ว
อ๋อ
มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาเทียบเคียงได้ครับฎีกาที่ สามสามเจ็ดสี่ สองห้าสามสี่ เคสนั้นศาลตัดสินว่า การใช้มีดแทงคนเมามากๆ ที่ไม่มีอาวุธเหมือนกัน ถือว่าเป็นการป้องกันที่เกินสมควรแก่เหตุ
เข้าใจแล้วค่ะ คือถึงจะมีสิทธิ์ป้องกัน แต่ก็ต้องเลือกวิธีที่มันเหมาะสมกับสถานการณ์ ไม่ใช่สวนด้วยอาวุธร้ายแรงใส่คนมือเปล่า แล้วการที่เตะซ้ำหลาย ๆ ครั้ง โดยเฉพาะเตะที่หัวตอนที่คุณเป็กล้มไปแล้ว อันนี้ยิ่งชัดเลยไหมคะว่าเกินกว่าเหตุ
อันเนี้ยชัดเจนมากครับ การกระทำหลังจากที่คุณเป๊กล้มลงไปแล้ว สู้ไม่ได้แล้ว ภัยอันตรายเฉพาะหน้ามันหมดไปแล้ว การที่ยังตามเข้าไปเตะซ้ำ โดยเฉพาะเตะที่ศีรษะซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญเนี่ย อันเนี้ยมันไม่ใช่การป้องกันตัวแล้วครับ แต่มันคือการทำร้ายร่างกายเพิ่มเติม
ค่ะ
ซึ่งอาจจะเข้าข่ายป้องกันเกินกว่าเหตุตามมาตรา หกสิบเก้า ซึ่งศาลอาจจะลงโทษน้อยกว่าปกติ หรือถ้าเกิดจากความตกใจกลัวมากๆ ก็อาจจะไม่ลงโทษเลยก็ได้ แต่การเตะซ้ำที่หัวแบบเนี้ยบางทีมันอาจจะถูกตีความไปไกลกว่านั้นอีกนะ
ยังไงคะ
อาจจะถูกตีความไปถึงขั้นว่ามีเจตนาฆ่าได้ด้วยซ้ำครับ ตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่ง ศูนย์หกห้า สองห้าหกสาม ที่ว่าการทำร้ายอวัยวะสำคัญ แม้สุดท้ายเขาจะไม่ตาย ก็อาจจะเป็นความผิดฐานพยายามฆ่าได้เหมือนกัน
โห ต่างจากกรณีที่อีกฝ่ายก็มีอาวุธเหมือนกัน อย่างฎีกาที่คุณยกมาตะกี้ที่คนร้ายถือมีดเข้ามาใกล้ๆ แล้วใช้ปืนยิงสวน อันนั้นศาลมองว่าสมเหตุสมผล
ใช่ครับ บริบทมันต่างกัน ความรุนแรงของภัย สัดส่วนของการป้องกันศาลจะพิจารณาละเอียดมากครับ ดังนั้นเคสนี้การอ้างป้องกันตัว โดยเฉพาะการใช้มีดกับการเตะซ้ำเนี่ย น่าจะเป็นจุดที่คุณชุติเทพต้องต่อสู้ในชั้นศาลหนักเลยทีเดียวครับ
ค่ะ หลังจากดูเรื่องเหตุการณ์ข้อกฎหมายไปแล้ว อีกเรื่องที่สังคมพูดถึงเยอะมากๆเลย คือ ผลกระทบในวงกว้าง หรือบทเรียนที่เราอาจจะได้จากเรื่องนี้ มีคนวิเคราะห์ในมุมสังคมด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มีหลายประเด็นเลยที่ถูกหยิบขึ้นมา อย่างแรกเลยคือความกังวลเรื่องความรุนแรงในสังคมเราเนี่ยแหละครับ ที่ดูเหมือนมันจะเกิดง่ายขึ้น บานปลายเร็วขึ้น จากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ บนถนนกลายเป็นทำร้ายกันปางตายได้
ค่ะ แล้วเรื่องพกอาวุธล่ะคะ
อันนั้นก็เป็นอีกประเด็นครับ การที่คุณชุติเทพพกมีดที่ยาวตั้ง ยี่สิบ เซนติเมตรติดตัวเนี่ย มันก็ทำให้คนตั้งคำถามว่า เอ๊ะ การพกอาวุธแบบนี้ในที่สาธารณะมันกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วหรอ มันน่ากังวลนะ
จริงค่ะ แล้วเรื่องผลกระทบจากแอลกอฮอล์อันนี้น่าจะเป็นประเด็นหลักเลย
แน่นอนครับ เรื่องนี้คนพูดถึงเยอะมาก ผลของการดื่มจนขาดสติเนี่ย มันส่งผลต่อการตัดสินใจ การควบคุมตัวเองยังไง มีคนพูดถึงวัฒนธรรมการดื่มฉลองจนขาดสติ หรือบางคนก็ใช้คำแรงๆเลยว่า ผลิตโชคร้าย ซึ่งก็เล่นกับชื่อคุณเป๊ก
ค่ะ ก็สะท้อนว่าสังคมเห็นปัญหาตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ เห็นปัญหาของการดื่มจนควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วผลลัพธ์แย่ๆที่ตามมา นอกจากนั้นก็ยังมีมุมมองเรื่องผลกระทบทางจิตใจระยะยาว ต่อตัวคุณเป๊กเองด้วย ในฐานะผู้ถูกกระทำ
อาจจะมี พี ที เอส ดี ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อาจเกิดภาวะ พี ที เอส ดี หรือความเครียดความกลัวหลังเหตุการณ์สะเทือนขวัญ ซึ่งอาจจะไปซ้ำเติมปัญหาเดิมๆที่อาจจะมีอยู่แล้ว อย่างเรื่อง social bullying ที่คุณเป๊กเคยเจอมา
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องจริยธรรมสื่อด้วยที่นำเสนอภาพรุนแรง
ครับ อันนั้นก็ถูกวิจารณ์เหมือนกัน การนำเสนอภาพคุณเป๊กเลือดอาบหน้า ว่าควรจะคำนึงถึงสิทธิความรู้สึกของผู้เสียหายมากกว่านี้ไหม แม้เขาจะเป็นคนสาธารณะก็ตาม
เป็นประเด็นที่น่าคิดตามจริงๆค่ะ กลับมาที่เรื่องคดีความหน่อยค่ะ ตอนนี้กระบวนการของตำรวจไปถึงไหนแล้วคะ ข้อกล่าวหาที่แจ้งกับแต่ละฝ่ายมีอะไรบ้าง
ครับสำหรับคุณชุติเทพขุนสูงเนินผู้ก่อเหตุเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาเบื้องต้นไปแล้วคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บตามมาตรา สองเเก้าสิบห้า
ค่ะ
แล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธมีดไปในเมือง หมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรตามมาตรา สามเจ็ดหนึ่ง ส่วนข้อหาพยายามฆ่าเนี่ยมีการพูดถึงในข่าวแต่ยังไม่มีการยืนยันเป็นทางการนะครับ ว่าตำรวจแจ้งข้อหานี้เพิ่มหรือเปล่า ต้องรอสรุปสำนวนอีกที
แล้วฝั่งคุณเป๊กผลิตโชคล่ะคะ โดนข้อหาอะไรบ้าง เพราะตามภาพคือเป็นคนเริ่มชกก่อน
ใช่ครับ ทั้งคุณเป๊กเองก็โดนแจ้งข้อหาเหมือนกัน ตามข้อมูลจากผกสนหัวหมากเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหานะครับ ก็คือ ข้อหาทำร้ายร่างกายตามมาตรา สองเก้าห้า เหมือนกัน เพราะเป็นฝ่ายชกคุณชุติเทพก่อน
ค่ะ แล้วก็มีอีกข้อหา
อีกข้อหาคือ ก่อความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะตามมาตรา สามเก้าเจ็ด ครับ
อ๋อ แต่เหมือนก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าตำรวจอาจจะไม่แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายคุณเป๊ก เพราะผู้กรณีไม่ติดใจ
ใช่ครับ เคยมีข่าวแบบนั้นออกมาช่วงแรก ๆ แต่ต้องอธิบายแบบนี้ครับว่า ความผิดฐานทำร้ายร่างกายเนี่ย กฎหมายถือเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน
ค่ะ
ซึ่งหมายความว่ารัฐเองก็เป็นผู้เสียหายด้วย ไม่ใช่เรื่องที่เอกชนจะยอมความกันแล้วจบไปได้ ตำรวจเลยจำเป็นต้องดำเนินคดี แจ้งข้อหานี้กับคุณเป๊กด้วยตามกฎหมายครับ ถึงแม้คู่กรณีจะไม่ติดใจก็ตาม
เข้าใจแล้วค่ะ ซึ่งคุณเป๊กก็ได้ไปให้ปากคำกับตำรวจแล้วเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไปให้ปากคำแล้ว ตามข่าวก็คือคุณเป๊กยอมรับข้อเท็จจริงตามภาพวงจรปิด แล้วก็ยอมรับว่าคืนนั้นดื่มสุราจริงจนมึนเมาขาดสติไป
โอเคค่ะ ทีนี้เราวนกลับมาที่คำถามที่คาใจหลายคนที่สุดเลยว่า ตกลงแล้วคืนนั้นคุณเป๊กเมาเพราะเหล้าอย่างเดียว หรือมีเรื่องสารเสพติดด้วยกันแน่ เรื่องนี้มีหลักฐานอะไรยืนยันได้บ้างคะ
ประเด็นนี้เอ่อค่อนข้างละเอียดอ่อนแล้วก็ซับซ้อนนิดนึงนะครับ ข้อมูลที่เรามีและยืนยันได้เป็นทางการเลยก็คือ หนึ่ง. คุณเป๊กยอมรับกับตำรวจเองว่าดื่มสุราหนักจริง จนมึนเมาขาดสติ อันนี้เป็นคำให้การของคุณเป๊ก
ค่ะ
แล้วเรื่องตรวจสารเสพติดล่ะคะที่เป็นประเด็น
ใช่ค่ะ เรื่องตรวจสารเสพติดนี่แหละประเด็นใหญ่เลย คือช่วงแรก ๆ หลังเกิดเหตุ ตอนคุณเป๊กอยู่โรงพยาบาล มีข่าวออกมาว่าคุณเป๊กปฏิเสธที่จะให้ตรวจเลือด อ้างสิทธิผู้ป่วย
ค่ะ ซึ่งทางตำรวจก็ชี้แจงว่าตามกฎหมายเนี่ยตำรวจบังคับตรวจเลือดหาสารเสพติดในกรณีนี้ไม่ได้
เอ้า ทำไมล่ะคะ
เพราะมันไม่ใช่กรณีเมาแล้วขับครับ ถ้าเมาแล้วขับเนี่ยกฎหมายให้อำนาจตำรวจบังคับตรวจได้เลย หรือถ้าไม่ยอมตรวจก็ให้สันนิษฐานว่าเมา แต่กรณีนี้มันเป็นเมาแล้วเดินนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วความผิดที่คุณเป๊กถูกกล่าวหาตอนนั้นคือทำร้ายร่างกาย กับก่อความเดือดร้อนรำคาญ โทษมันไม่สูงพอที่จะเข้าเงื่อนไขตามกฎหมายให้บังคับตรวจได้ หรือจะไปสันนิษฐานว่าผลเป็นบวก ถ้าไม่ยอมตรวจก็ทำไม่ได้ ถ้าไม่มีหลักฐานอื่นชี้ชัดว่ามีการใช้สารเสพติดจริง
เข้าใจแล้วครับ คือกฎหมายไม่ได้ให้อำนาจบังคับตรวจในทุกกรณี แต่เหมือนหลังจากนั้นมีการตรวจด้วยวิธีอื่น
ๆ ใช่ครับ หลังจากนั้นพนักงานสอบสวนก็ใช้วิธีประสานขอความร่วมมือจากคุณเป๊กแทน ในการเก็บตัวอย่างเส้นผม
อ๋อ ตรวจผมแทน
ครับ เก็บตัวอย่างเส้นผมส่งไปตรวจหาสารเสพติดที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม ซึ่งวิธีนี้มันตรวจย้อนหลังได้นานกว่าตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ แล้วก็มีรายงานว่าครั้งนี้คุณเป๊กยินยอมให้ความร่วมมือในการเก็บตัวอย่างผมไปตรวจครับ
แล้วผลตรวจผมออกมาว่ายังไงคะ พบสารเสพติดไหม อันนี้คือที่ทุกคนอยากรู้เลย
ผลตรวจผมออกมาแล้วครับ น่าจะช่วงประมาณกลางเดือนถึงปลายเดือนตุลาคม ปี หกแปด นี้แหละครับ ประมาณ สาม เดือนหลังเกิดเหตุ แต่
แต่อะไรคะ
แต่จุดสำคัญคือตำรวจออกมายืนยันว่าได้รับผลตรวจจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วจริง แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดของผลตรวจนั้นต่อสาธารณะได้
เอ้า ทำไมล่ะคะ
ตำรวจให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน แล้วก็ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ที่เกี่ยวข้อง ตามหลักการสากลนะครับ อ้างอิงจากข่าวไทยรัฐ ยี่สิบเอ็ด ตุลาและ ไลน์ Today
สรุปก็คือณตอนนี้ถึงแม้ผลตรวจสารเสพติดจากเส้นผมจะออกมาแล้ว แต่ตำรวจเลือกที่จะไม่เปิดเผยผลต่อสาธารณะทำให้เราก็ยังไม่รู้ไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ ว่าตกลงพบสารเสพติดในร่างกายคุณเป๊กหรือเปล่า
ถูกต้องครับ ข้อมูลเดียวที่ยืนยันได้ก็คือ คุณเป๊กยอมรับว่าดื่มสุราจนขาดสติในคืนนั้น ส่วนเรื่องสารเสพติดยังไม่มีข้อมูลยืนยันจากทางตำรวจครับ
ก็ถือว่าเป็นบทสรุปที่ยังทิ้งคำถามค้างคาใจให้หลายคนอยู่เหมือนกันนะคะ สรุปแล้วเหตุการณ์นี้ก็เริ่มจากพฤติกรรมที่ดูควบคุมไม่ได้ของคนดังนำไปสู่การเผชิญหน้า ความรุนแรงที่น่าตกใจ มีคำถามเรื่องกฎหมายป้องกันตัวที่ซับซ้อน แล้วก็บทบาทของแอลกอฮอล์ที่เป็นเหมือนตัวจุดชนวนสำคัญเลย
ใช่ครับ แม้ว่ากล้องวงจรปิดจะช่วยให้เราเห็นลำดับเหตุการณ์ได้ชัดเจนนะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า แรงจูงใจลึกๆ หรือบริบททั้งหมดที่นำไปสู่จุดนั้น มันอาจจะยังมีความคลุมเครืออยู่บ้าง และพอผลตรวจสารเสพติดไม่ถูกเปิดเผยออกมาอีก มันก็ยิ่งทำให้ประเด็นนี้ยังเป็นที่พูดถึงคาดเดากันต่อไป
ค่ะ สุดท้ายนี้นอกเหนือจากเรื่องราวของบุคคลทั้งสองฝ่ายแล้ว เหตุการณ์ครั้งนี้ก็อาจจะชวนให้เราได้หยุดคิดถึงภาพสะท้อนอะไรบางอย่างในสังคมเราเหมือนกันนะคะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจปิดท้ายครับ เรื่องนี้มันสะท้อนอะไรได้บ้าง อาจจะเป็นเรื่องแรงกดดันมหาศาลที่คนมีชื่อเสียงต้องเจอ การรับมือกับความผิดพลาดครั้งใหญ่ เมื่อเกิดภาวะขาดสติ ไม่ว่าจะเพราะเหล้าหรือเพราะอะไรก็ตาม
ค่ะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งด้วยเนอะ
ใช่ครับ อีกมุมหนึ่ง มันก็สะท้อนถึงความพร้อมที่จะใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ของคนทั่วไปด้วยหรือเปล่า สังคมเรามีมุมมองหรือให้โอกาสกับความผิดพลาดที่เกิดจากความมึนเมายังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคนคนนั้นเป็นคนดัง อันนี้คงเป็นคำถามปลายเปิดให้เรานำกลับไปคิดกันต่อเองล่ะครับ